คุยกันกับทางด้านคุณมงคลพ่วงเภตราค่ะจากบล.KTBST ค่ะสวัสดีค่ะพี่มงคลคะ
ครับ สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
<laughs> ค่ะวันนี้ตลาดก็ปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ 0.37 จุดค่ะมองภาพตลาดพรุ่งนี้ยังไงคะ
ภาพตลาดผมคิดว่าคงเป็น sideway
ค่ะ
แล้วออกไปแนวลบอะ
อ๋อไปไทยแล้วลบ
sideway แล้วออกไปในแนวลบ เพราะว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น ผมคิดว่า
ค่ะ
สัปดาห์นี้สัปดาห์จริงๆมันเป็นสัปดาห์ที่คนต้องมานั่งรอดูนะว่าสหรัฐกับแคนาดาคุยแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
กับจีนจะเป็นยังไงบ้าง มันเป็นเรื่องอะไรที่ผมว่าต้องรอ แล้วก็ตลาดเองก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆ แล้วคราวนี้เนี่ยทำไมผมถึงมองว่าพรุ่งนี้จะเป็น sideway แล้วออกจะเป็นในแนวลบเนี่ยก็จะลบคล้ายๆกับวันนี้นะแต่วันนี้มันมาลบตอนปิดไง
อืม ค่ะ อ่า
เหตุผลที่ผมมองแนวลบเป็นลบเพราะว่าผมคิดว่านักลงทุนบางส่วน อาจจะต้องถอยออกจากตลาดก่อนเพื่อรอให้สหรัฐกับแคนาดาคุยกันในวันพุธ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น position ของเขาอาจจะนะออกมาแนวที่เป็นลบแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตลาดต่างประเทศในวันพรุ่งนี้ด้วยนะว่าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นจะออกมาในทางไหนถ้าเกิดตลาดพรุ่งนี้ยังเอเชียยังแดงต่อเนี่ยเราก็มีโอกาสลบที่จะสูงแต่ถ้าเกิดตลาดเอเชียบวกได้เนี่ยเราก็อาจจะแบบเป็นแค่
ค่ะ
sideway แล้วก็ บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็ยังถือเป็นอะไรที่ต้องรออยู่ครับ
รอนะคะแล้วมองกรอบดัชนีที่เท่าไหร่คะ
ครับ กรอบมองไว้ 1,715 จุดนะครับเป็นกรอบล่างนะครับแล้วก็แนวต้านนั้นอยู่ที่ผมมองว่า
ค่ะ
1,729 จุดเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับ
1,729 ค่ะ อ่าฮะแล้ว
หุ้นก็
หุ้น
วันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นคล้ายๆเมื่อเช้านี้นะครับตัวโรงกลั่นน้ำมัน
ค่ะ อ่า
CPO นี้ก็บวกมาได้อ่อนๆนะครับแบงค์เนี่ยเช้าไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ อ่า
เช้าไม่ค่อยดีแต่ว่าบ่ายบวกขึ้นมาได้ในหลายๆตัวทั้ง KBank ทั้ง BBL
ค่ะ
นะครับทั้งตัวเบด้วยนะครับแต่ว่าตัวที่บวกเมื่อเช้าอย่าง
อือฮึ
CPN ลงไปลบนะครับแล้วก็ Beauty ก็ลงไปลบเหมือนกันลบตั้ง 4% นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับก็ ผมว่าหลายๆเช้ากับภาคเช้าวันนี้ภาคเช้ากับบ่ายเนี่ยเป็นหนังคนละม้วนเลย
คนละม้วนเลย
หนังเป็นคนละม้วนเลยคือตีกลับมามันคนละแบบกันเลยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นไปได้ในสภาวะที่ตลาดวอลุ่มบางๆแบบนี้
ค่ะ อืม
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้คือหุ้นที่ขึ้นมาเยอะเดี๋ยวก็ถูก
ค่ะ
take profit หุ้นที่ลงมาเยอะ
อือฮึ
เดี๋ยวก็จะมีโอกาสที่จะช้อนขึ้นอย่างเช่นอย่างคนก็ไปเล่นตามข่าวอย่างเช่น หุ้นการบินไทยอย่างเงี้ย
อ่าการบินไทย
วันนี้บวกมาประมาณ 4% กว่าๆพอแค่มีบอกว่าเดี๋ยวการบินไทยจะมีแผนเนี่ยอาจจะมีการเอาแผนเข้าครม.ประมาณรู้สึกจะเป็นสัปดาห์หน้านะ13 หรือไงเนี่ย
ค่ะก็เลยบวกเลย
ก็บวกขึ้นมาเลยนะครับก็หุ้นอย่าง
ค่ะ
TOA เนี่ยลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็ดีดกลับมันบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมันเล่นหุ้นช่วงนี้ผมว่าคงต้องทำใจกันนิดนึงเพราะว่าตลาดหุ้นมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่แล้วก็
ค่ะ
มันเป็น sideway volume มันก็หายด้วยนะครับ
อ่า อืม อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วหุ้นแนะนำที่พี่พูดไปเมื่อช่วงเช้าอย่างอมตะแล้วก็ IRPC นี่
อมตะ
ค่ะ
ลบไปนะก็ไอ่ตัวที่บวกอยู่ก็จะลง
ใช อือฮึ
ลบไปตัว
ค่ะ
IRPC ยืน นะครับ IRPC ยืนตัวที่ เด่นเด่นของวันนี้รู้สึกว่าแทบจะไม่มีเลย IVL นี่ยืน
ค่ะ
IVL นี่ไม่เลยเนี่ยลบไปนิดนึงด้วยนะครับลบไปนิดนึงด้วยไอตัวที่ลงมาลึกๆผมว่าลองดูนิดนึงนะมันจะยืนได้ไหม
อือฮึ ได้ค่ะ
ลงล่างก็ไม่ได้นะครับเซนเทลก็
อือฮึ
เหนื่อยนะเล่นหุ้นแบบนี้นะจะเล่นแบบเราเพราะหุ้นมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เซนเทลก็ลงเหมือนกัน
ไม่ค่ะ อืม
ก็วันนี้ตลาดไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
<laughs> ก็เลยทำให้หุ้น
นะครับก็คงต้องมาว่ากันใหม่
ค่ะ
ถือว่าเอาเป็นอย่างนี้กันแล้วกันผมยังคงมองนะ
อืม
คือตลาดมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันรอแหละผมว่า
ค่ะ
อย่างน้อยสุดเนี่ย มันอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อหุ้นที่เราเล็งๆอยู่แล้วนะสำหรับตอนนี้นะ
อ๋อถือเป็นโอกาสที่ดีไปนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ อ่า ได้ค่ะพี่มงคลโอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับพี่มงคลพ่วงเภตราด้วยนะคะ ผู้ช่วยผู้กรรมการผู้จัดการจากบล KTBST นะคะ ก็เมื่อช่วงเช้านี้ทางด้านพี่มงคลก็ได้มาดูเทคนิคหุ้นให้ในช่วงหุ้นทิมตาทาง Facebook ของ Business Line and Life ด้วยนะคะ ก็พี่ๆสามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ เพราะว่าพี่มงคลเนี่ยช่วยดูหุ้นไว้หลายตัวเลยค่ะ ทั้งหุ้นที่สามารถที่จะสะสมได้เพื่อที่จะรอราคาขึ้นที่ยังมีอัพไซด์ที่จะสามารถเล่นได้อยู่นะคะ มีหลายตัวเลยนะคะ ก็ตั้งแต่คุยกันไปเมื่อช่วงเช้าก็ไปดูย้อนหลังกันได้เอาล่ะตอนนี้